ครับสวัสดีครับ
ไกรเป็นเบาหวานมากี่ปีครับ
ไม่ทราบเป็นกี่ปีแต่ว่าตรวจพบเลย พอตรวจก็พบ
พอตรวจตรวจเมื่อไหร่ครับ
เพราะ กุมภาปี ห้าห้า
กุมภาเมื่อปีห้าห้าที่ไปตรวจเพราะอะไรฮะ
มันเกิดแผลที่นิ้ว
แผลที่นิ้วเท้า
ที่นิ้วนิ้วเท้าข้างซ้าย
ครับ
น่าเกลียดมาก
เป็นแผล
<laughs> เป็นแผลแบบแผลเรื้อรังแผลเหม็นแผลประเภทเน่า
มันเกิดจากอะไรโดนอะไรบาดหรืออะไร
ตอนนั้นคิดว่า ไปช่วยน้ำท่วม
อ่าไปช่วยน้ำท่วม
แผลติดเชื้ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้ว
ไปไปพบแพทย์แพทย์บอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วมีแผล
คือมันเป็นนานมากจนไม่หาย
ก็ ไม่ไม่ใช่ครับอยู่ดีเป็นขึ้นมาเลย
อ๋ออยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาเลย
เป็นขึ้นมาเป็นเป็น รวดรวดเร็วมาก
ครับ
คือจากนิดเดียวมันจะลามบุ๊บขึ้นมาเต็ม ทั้งทั้งทั้งที่นิ้วที่นิ้วที่นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยเป็นเป็น
เอออือฮะ
เหม็น
คือเน่าอ่ะว่างั้น
เน่า เราก็ไปหมอบอกคุณนอนโรงพยาบาลเถอะ
นอนโรงพยาบาลเถอะ
เพราะ ลักษณะไม่ดี
เอ๊ะหมอก็แปลกอยู่ดีชวนนอนโรงพยาบาล
<laughs> เพราะว่า
อ่าฮะ
เพราะว่าที่ฝ่าเท้ามันเกิดอาการบวมด้วย
อ๋อ
มันลุกลาม
ก็ใส่รองเท้าก็ลำบากเดินก็ลำบาก
ครับ
ก็กะว่าคุณหมอบอกเลยว่าเบาหวาน
ครับขอ
น้ำตาลสูงเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็สองสองร้อยกว่า
คุณหมอบอกไหมครับว่าใช้เวลารักษานานแค่ไหน
ไม่ได้บอกผมเป็นอยู่ <laughs> นอนลงมานี่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือน
อุ้ย แค่แผลที่นิ้วชี้เหรอฮะ
ครับ
นอนอยู่เจ็ดเดือน
ครับ อยู่ห้องไอที่อยู่ยี่สิบสี่คืน
โอ้ไม่ตกใจเหรอฮะ
ก็น้ำหนักลดลงเร็วมาก ผมเหลือสามสิบกว่ากิโลเองนะครับ ตอน
โอ้โห คุณลุงคุณลุง
<laughs>
อื้อหือต้องบอกว่าคุณพี่เหรอฮะต้องเรียกคุณพี่อ๋อห้ามเรียกคุณลุงนะฮะคุณพี่นะ <laughs> นอน
ได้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  พอดี
ไอ ซี ยู ยี่สิบสี่คืน
ครับ
น้ำหนักเหลือสามสิบกว่า
ครับ
สามสิบเจ็ดโล
สามสิบประมาณสามเจ็ดสามแปดโล
คุณหมอบอกว่ายังไงครับถึงจะรักษาหาย
ตอนนั้นคิดว่าคุณหมอขอให้ผมเซ็นนะ คราวนี้ผมในปากเนี่ย มันมันใส่สาย ช่วยหายใจ จมูกก็ ใช้อาหารทานทานอาหารทางจมูกแล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็นี้ก็ คุณหมอให้ให้กระดาษมาเซ็นว่ายอมให้ตรวจทุกอย่าง เขาก็เอา เนื้อเยื่อจากปอด กระเพาะ ตับ ทุกอย่างเนี่ยเอาไปตรวจหาสารมะเร็งองค์เอดไปหมดเรียบร้อยก็น้ำหนักลดลงผิดปกติ
ไม่ตกแบบไม่ตกใจเหรอฮะว่า
ผม
อะไรวะกับไอ้แค่เจ็บเป็นแผลนิ้วแค่นิ้วเดียวนี่ล่อสักยี่สิบสี่คืน
แล้วก็ตอนร้อยยี่สิบสี่คืนนั้นตอนนั้นเขาจะเจาะคอ
เจาะคอด้วย
เจาะคอก็ถอดเครื่องช่วยหายใจผมเสียชีวิตไปประมาณสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวิ
โอ้
แล้วก็มีการกู้ชีวิตขึ้นมาเสร็จแล้วก็หายใจได้
อืม
ก็ขอกลับบ้าน บอกก็อยากไม่อยากตายโรงพยาบาลนะครับขอกลับบ้าน กลับบ้านก็มาพบ กับญาติแฟน
ครับ
เขาก็พาไปหาอะไรยาที่ว่าอะไรสีฟ้าเนี่ยมากิน ผมน้ำยังเหม็นเลยกินไม่ได้แม้กระทั่งน้ำมาได้ยา
อืมอืม
อะไร อาหารเสริมมาแล้วกันนะที่เขาเรียกอาหารเสริมไม่ไปโฆษณายาครับ
อ่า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 
กินอาหารเสริมตัวนี้ประมาณสามวันผมทานข้าวได้
ทานสีฟ้าเนี่ย
รอด ครับ
สามวัน
ประมาณสามวันรอด
ทานข้าวได้
ครับก็
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ แผลที่เท้าก็ยังไม่หาย
ครับ
แต่ขอกลับบ้าน
ขอกลับบ้านเพราะไม่ไหวอยู่โรงพยาบาลสุขภาพจิตมันหลายเดือนจะเป็นปีนะ
แล้วเห็นบอกว่าคุณหมอจะต้องตัดเท้านี่คือ
ตอนนั้นมันตอนนี้ข่าวแล้วมันจะน่าเกลียดผมแผลหายแล้วนะ
ครับครับ
หมอก็กรีดฝ่าเท้านี่ เอาหนองออกเอาแบบ แผลที่เนื้อร้ายอ่ะ
แผลเออ
แล้วก็ทำแผลอยู่ไงหูหกเจ็ดเดือนไม่ไหวอ่ะ
อ่าฮะ ทำทุกวัน
ทำทุกวันกลับมาบ้านเนี่ยผมก็ได้แฟนทำ ทำแผลทุกวันแล้วก็ มากินยาตัวตัวเนี้ย
อืม
มันก็ เอ๊ะ มันค่อยๆไอ้ไอ้ไอ้นิ้วมันลามมาขาขวานะ
ขาขวาก็เป็น
ขาขวานี่นิ้วก้อยกับนิ้วก้อยผมไปหาหมอศัลยกรรมหมอนะครับบอกเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง มันก็หลุดนะ
นิ้วเหรอ
นะครับ
เออ
อ่าตอนแรกตอนแรกจะผ่าตัดแล้ว
ดูดีเหมือนดีใจนะฮะ
ผมก็กลัว ไม่อยากผ่าตัดแล้วมันหลุดนิ้วก้อยหลุดหายไปอีกนิ้ว
เหลือเก้านิ้วนะเออ
เดือดเดือดไม่ใช่แถบนี้สอง
แถวข้างนี้เหลือสองนิ้ว
ข้างนี้ไปสอง
ข้างนี้หลุดไปแล้วสอง ข้างนี้หลุดไปอีกหนึ่ง
หนึ่งทั้งหมดสามนิ้ว
หลุดไปเลยเหรอ
ไออันนี้อันนี้ตัดออก เพราะมันมันมัน
มันเน่า
มันเน่า
โอ
มันเน่า
้
อันนี้ก็แบบว่า ได้ ยาตัวที่
อ่าได้ได้ได้บิมของเราเข้าไป
เนี่ย ตัวนั้นทำให้แบบประมาณ ใช้กินเมื่อประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราผมหายแล้ว
เฮ้ยอยู่โรงพยาบาลเจ็ดเดือนไม่ดีขึ้น
ไม่อย่าไปโทษเขาเพราะว่าเขาก็รักษา
ไม่ไม่ไม่ได้โทษไม่ได้โทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่ได้โทษฮะเดี๋ยว <laughs> คือ
อืม เออโรงพยาบาลเขาก็ช่วย
ผมโทษคุณพี่แหละฮะ
เขาก็เขาก็
<laughs> อยู่เจ็ดเดือนไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณพี่อ่ะ
เขาก็ช่วยเราดีนะ
<laughs> ครับครับ
เพราะว่า ขนาดเราเสียชีวิตไปแล้วเรายัง
ฟื้นมาอีก
อย่าไปคิดเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าคิดว่าญาติของคุณเสียหรือตัวคุณเสีย หมดลมหายใจไปแล้วตื่นขึ้นมาเขาก็ถามกันทั่วว่าเอ้ยคุณไปไหนมา หวยไม่ใกล้ออกอะไรว่า ไปเจอเลขเจออะไรบ้างไม่ใช่ เราก็มืดไปเฉยหลับไปเฉย
เห็นคนชุดขาวเลยไหมฮะ
ไม่ฮะมันมืดไปเฉย
<laughs> อ่ะสุดท้ายมารู้จักกับบิม ก็ลองทาน
ครับ
ทำไมถึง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 คิดว่ามันจะช่วยได้
ผมเกรงใจ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
ผมจะบอกให้ผมซื้อเพราะว่าผมเกรงใจ
อ่าน
ญาติแฟน
อ่า
อืม นะ ผมกินตัวเนี้ยเพราะ
เดี๋ยวเกรงใจญาติแฟนหรือเกรงใจแฟนฮะ
เกรงใจเกรงใจแฟนนั่นก็ได้เกรงใจ เฮ้
<laughs>
เกรงใจความเกรงใจเนี่ยทำให้เราดีขึ้น
เออเขาถึงร้องไงฮะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
อืม
อันนี้ถึงหายดีก็เพราะว่าความเกรงใจ
อืม เพราะว่า
ลองทานอยู่กี่เดือนนะฮะเมื่อกี้สิงหา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
กันยาตุลา
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนี้แผลเป็นยังไงฮะ
ไม่มีเลย
หายสนิทเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าทีมงานมีภาพมีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแทรกภาพให้คุณผู้ชมเห็นด้วยนะว่า
อืม มันเป็นแผลที่น่ากลัวมาก
ก่อน ผมก็ไม่อยากเห็นตอนนี้เหมือนกันนะฮะขอให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วกันนะ
ใช่ไหมมัน อืม
เอออาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงครับว่าโดยปกติการรักษาของการแพทย์ถ้าแผลที่เน่าเกิดจากอาการของเบาหวาน
อืม
ปกติจะหายรักษายากมากคือเนื่องจากผมเองมีญาติเป็นเป็นเบาหวานเหมือนกัน ตัดตั้งแต่นิ้วข้อเท้าหัวเข่าคุณหมอตัดสะโพกได้คงอาจจะตัดไปด้วย นั่นคือวิธีการรักษาใช่ไหม
ตอนนั้นขึ้นมานี่แล้วโอ้โหขึ้นมานี่ไม่เป็นไรแล้ว
เออ
ผอมจนเนี่ยอย่างเงี้ยผมกำรอบนะกำรอบ
ตอนสามสิบกว่านะฮะใช่ใช่ใช่
ขา มันผอม อืม
ครับ
ตอนนี้ก็
ค่ะ ก็คือป้องกันการลุกลามของแผลอะค่ะเพราะว่าแผล
อืม
ในคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมันจะลุกลามเร็วมาก
แต่พอตัดมันก็มีแผลไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็มีแผลแต่หมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะอะไรมันถ้าตัดออกไปเนี่ยมันไม่มีเชื้อแล้วไงคะ
มี
อ๋ออือฮะ
นะคะมันก็จะรักษาง่ายขึ้น
ทุกวันนี้ยังต้องรักษาด้วยวิธีนั้นด้วย
ก็ก็ต้องวิธีนี้แหละค่ะคือถ้าไม่งั้นแผลมันก็ลุกลาม ทุกวันนี้อาจารย์ถ้าใช้ของบิมของอาจารย์พิเชษก็ไม่ต้องแล้ว
เออแสดงว่ายังไม่มียาที่สามารถสมานหรือว่ารักษาที่ปลายเหตุตรงนั้น
จริงๆมันมีจริงๆมียาปฏิชีวนะแบบแรงๆได้นะฮะแบบที่
ยกเว้นการตัดหรือเปล่า ครับครับ ที่คุณคุณพี่
คุณพี่บอกเมื่อตะกี้ว่าให้ตั้งสามขวดใช่ไหมฮะ
สี่ขวดสี่ขวดต่อวัน
สี่ขวดราคาแพงมากนะฮะ
ยาแพงยาตัวนั้น
อืม
อันนี้ก็ป้องกันการติดเชื้อนั่นแหละฮะแต่ถ้ามันยังลามอยู่
แพงมาก
อืม
ยังไงก็ต้องตัดออกอะฮะไม่งั้นมันก็จะลามเร็วขึ้น
อืมอืม
อาจจะต้องเสียขาจนถึงต้นขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย <laughs> ผมมองว่าน่ากลัวก็อย่าเป็นกันเลย เพราะว่าเนี่ย เขาเจาะนะฝ่าเท้านี่เพื่อเอาหนองออกเขามีเข็มลงไปดึงมาบีบพุ่ง แบบมองดูนะโอ้โหมันมันมันรับไม่ได้
เห็นเห็นคาตาเลยเนี่ย โอ้พฤติกรรมของของของคุณพี่เองก็คือทานหวานหรือเปล่าฮะหรือว่ามี
กรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์คุณแม่เป็นกรรมพันธุ์นะฮะอ่ะ
คุณแม่เป็น ครับ ลูกทั้งหมดเป็นหมดเลยทุกคน
แล้วตอนนี้ระดับน้ำตาลเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ถึงสองร้อยนะ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นอาหารเสริมตัวนี้ก็ได้
ไม่มีตัวอื่น
ผมไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
คุณลุงไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
ครับไม่มีอาหารตัวอื่น เพราะว่าเป็นคนเชื่อยาก
เป็นคนเชื่อยาก
อืม
นี่แหละครับคนที่เชื่อยากอย่างเงี้ยผมถึงอยากคุยด้วยอาจารย์พิเชษครับ
โอ้ไม่ไม่เลยนะถ้าถ้าไม่ ไม่ได้ญาติของแฟนครับผมก็คงจะตายไปแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆว่าเขามาบางก็เรามีตังค์นิดหน่อยไปกลัวแล้วว่าลองลองกินดูนี่
เอ่อคือเรื่องของการเปิดใจนะฮะอาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่า
แต่ว่า
สูตรสีฟ้าเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเบาหวาน
ครับ
คราวเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อคุณอย่างกรณีของคุณลุงพอรับประทานเข้าไป แผลดีขึ้นระดับน้ำตาลลดลง
อืมครับ ก่อนอื่นผมไม่อยากจะให้พวกเราหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเข้าใจผิดว่า พอใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปั๊บ
ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยนะครับ
อืม
ผมว่าอาการที่ดีขึ้นมันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของยาที่หมอให้
ครับ
กับของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าได้ยินตรงนี้แล้วโอ้ยาหมอไม่เอาแล้ว
อืม อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ได้
ใช้แต่อย่างเราแล้วก็อีกหน่อยมันก็หายไปเอง
ครับ
ถ้าเข้าใจผิดตรงนั้นน่ะเราเรากำลังจะทำอันตรายกับกับผู้ฟังแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะเรียนว่าร่วมด้วยช่วยกันไป
ครับใช่ครับ อืม
เราทราบดีว่า แคปซูลไดบิน็อกซ์เอ้ยแคปซูลสีฟ้าของเรา
ครับ
นะครับ ก็ไปลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปจนกระทั่งทำลายตัวเราเองคือไปทำลายตับอ่อน แล้วก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินจนกระทั่งเกิดเป็นเบาหวานขึ้น
ครับ
นะเราก็ลดมันลงมาซะแล้วอาการเบาหวานก็ดีขึ้นเอง แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง อาการแผลที่เป็นแผลอักเสบเนี่ยมันหายไปด้วยเนี่ย
อืม
ก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากการร่วมด้วยช่วยกันของยาปฏิชีวนะที่หมอให้นะครับแคปซูลของเราอาจจะมี จี เอ็ม วัน อยู่ซึ่งมีความสามารถในการรักษาแผล โดยที่ไม่ใช่เป็นกลไกผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะฮะแต่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีพอที่จะรักษาแผลได้อย่างนั้นถึงขนาดนั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่จะใช้เฉพาะ แคปซูลสีฟ้าก็ควรที่จะมีครีมสำหรับทาภายนอกซึ่งผมเชื่อว่ามันฉมังมากเลยสำหรับจะเป็นเป็นยาทานะครับแผลก็จะแห้งอย่างรวดเร็วใช้คู่กันระหว่างตัวกินและตัวทาก็จะดีมากๆนะครับทีนี้กลับมาถึงอาการที่บอกว่าอาการอย่างอื่นก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ อืม อ๋อ หัวใจการเต้นหัวใจดี
หัวใจผมเชื่อว่า ความดันเนี่ยลดลงความดันคงจะลดลงแล้วก็ไขมันในเลือดก็จะลดลงด้วย
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้แคปซูลสีฟ้าในเวลาเป็นเวลาต่อเนื่องนะฮะทุกรายจะเกิด ความดันลดลงไขมันในเลือดก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
หัวใจก็จะปกติมากขึ้น
คือการลดลงอย่างที่ว่ามีคนบางคนบางท่านอาจจะกังวลนะครับมันจะต่ำไปไหมฮะ มีโอกาสจะต่ำไปไหมเช่นน้ำตาลจะต่ำเกินไปหรือหรือ
หากว่ามีการใช้ ควบกับอินซูลินนะฮะ
ครับ
ตลอดเวลานะครับ ถ้าหากเราไม่ลดอินซูลินเวลาที่น้ำตาลเราเริ่มลด
ครับ
อินซูลินนั่นแหละจะตัวทำให้กดให้น้ำตาลของเราลดลงนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราได้มีการตรวจระดับน้ำตาลตลอดเวลา
ครับ
เมื่อเราระดับน้ำตาลเลือดของเราลดลงเราก็ฉีดอินซูลินให้มันน้อยลง
อืม
นะครับเราก็ต้องวิธีการปรับอยู่ตลอดเวลาแหละครับ
อ๋อต้องปรับ
แล้วสักสักวันหนึ่ง
ครับ
สามเดือนสี่เดือนเราก็จะพบว่าอินซูลินเราก็ไม่ต้องฉีดแล้ว
อืม
จากการที่เราปรับลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับมีเครื่องตรวจน้ำตาลด้วยตัวเราเองนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดดูทุกวันทุกสองวันก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่มีเครื่องก็ให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม ครับอย่างกรณีของคุณลุงเองควรจะทานสีฟ้า
นะครับ ครับ ทานสีฟ้า
วันละสี่
วันละสี่ครับแล้วก็
อย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้ยังเข้าใจว่าน้ำตาลยังร้อยกว่าสองร้อยอยู่
ร้อยร้อยร้อยกว่าแต่แต่ความดันนี่
ร้อยกว่า
เคยร้อยแปดร้อยเก้านะ ตอนนี้มันก็เหลือร้อยสิบห้า
ครับ
กับเก้าสิบแปดสิบห้าถึงนะ
อืม โอเค
ครับ
ความดันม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 ันไม่ขึ้นแล้ว
ปกติ ปกติครับ
ครับครับ
ปกติ
เพราะฉะนั้นความสมดุลในภูมิคุ้มกันเนี่ยมันโอเคละนะฮะ
ดีฮะเออ
ทีนี้ไอ้ไอ้เบาหวานนี่คงจะต้องใช้ต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่าคงจะหยุดไม่ได้หรอกนะฮะ
อืมอืม
อาจจะลดปริมาณการใช้ลงแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราเห็นคนที่ฉีดอินซูลินสี่ สี่ปีนี่นะครับตอนนี้เขาก็ไม่สามารถหยุดหยุดแคปซูลได้เพียงแต่ว่าใช้อาทิตย์ละสามเม็ดเพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาลแค่นั้นเองแล้วสุขภาพก็แข็งแรงมาก
ครับ อืม อา
นะครับ
เอาครับเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ